น้องหนึ่งขวบสองเดือนนะคะถ่ายเป็นกระสุนแต่ถ่ายทุกวันอันนี้ไม่โอเคถ้าถ่ายเป็นกระสุนแสดงว่าถ่ายแข็งนะคะท้องผูกถ้าในกรณีแบบนี้นะคะถ่ายเป็นเม็ดกระสุนนะคะถ่ายก้อนใหญ่แล้วมีเลือดเคลือบเบ่งมากนะคะเนาะอันนี้อาจจะคิดถึงภาวะท้องผูกอันนี้แนะนำว่าจะต้องแบบไปรักษากับคุณหมอเนาะหรือไม่ก็คือว่าคือถ้าสมมติว่าถ่ายเป็นก้อนแข็งอ่ะเป็นเม็ดกระสุนเขาไม่ happy หรอกเออถ้าสมมติว่ามากินผักกินผลไม้ดื่มน้ำเพิ่มอยู่เงี้ยค่ะอาจจะไม่ชันการเนาะแนะนำว่าไปหาคุณหมอนะคะแล้วก็กินแลคตูโลสหน่อยเดี๋ยวคุณหมอสั่งจ่ายยานะคะเดี๋ยวก็จะดีขึ้นเนาะ
แล้วก็ร่วมกับการปรับพฤติกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมให้ลูกนะคะทานผักผลไม้เนื่องจากว่าผักผลไม้เองก็จะมีใยอาหารช่วยในเรื่องของการขับถ่ายเนาะถ้าเป็นกลุ่มผักนะคะก็อาจจะส่งเสริมให้น้องอาหารกินผักอย่างเช่นบรอกโคลีเอยเอ่อข้าวโพดอ่อนเอยแครอทเอยนะคะก็พอช่วยได้ส่วนผลไม้เองนะคะก็ยกตัวอย่างเช่นส้มเอยแก้วมังกรเอยกีวีเอยนะคะน้ำพรุนน้ำแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าหนึ่งปีแล้วก็เพิ่มการดื่มน้ำนะคะวันละประมาณ หนึ่งถึงสอง ลิตรนะคะแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการที่เคลื่อนไหวร่างกายเนาะยกตัวอย่างเช่นถ้าลูกเดินได้แล้วก็ส่งเสริมให้ลูกนะคะไปเดินเยอะๆนะคะเพื่อให้ลำไส้ค่ะมีการเคลื่อนไหวก็จะช่วยในเรื่องของการขับแล้วก็ถ้าลูกมีความพร้อมในการที่จะฝึกในเรื่องของการขับถ่ายนะคะก็สามารถที่จะฝึกได้แต่ถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะคะรอก่อนสักประมาณปีครึ่งสองปีแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็อาจจะลองมองหาผลิตภัณฑ์นะคะที่มีส่วนประกอบอย่างเช่นโปรไบโอติกพรีไบโอติกนะคะก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการขับถ่ายนะคะเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวพรีไบโอติกเองนะคะก็จะไปเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ในลำไส้นะคะก็จะทำให้น้องอะค่ะขับถ่ายได้ง่ายขับถ่ายได้ดีเพิ่มมากขึ้นก็อันนี้ก็สามารถที่จะหาลองทานดูได้เนาะ
ถ่ายได้